เอา อัน เงิน 12 ล้านเด้อนี่เด้อ
ไปเอาตัวมันหลอดเด้อ
ให้เจ้าลบเจ้าหลีกดีๆเด้อพญาเต่าเอ้ยเจ้าอย่าให้คนพ่อเจ้าเขาสิไปทำอาหาร ให้เจ้าเติบโตอยู่นี่ละบัดนี้เจ้าก็ออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่ให้คำๆคุ้น
ถนนป้าป้าป้าช่วงนี้บ่ฮู้จัก
ปลาดุก มาพ่อเต่าพี่น้อง ฮะ
นู่นเฮาไปปล่อยดิน
กำลังเดินทางบ้านพ่อเต่าพี่น้อง ก็เลยสิเอาไปปล่อย โชคดีเด้พี่น้อง ลุยดาวกำลังสิลงไปเอาพี่น้อง พ้อเต่าใส่กันนะไม่โชว์กันนะ
เห็นบ่
เขาเอิ้นว่าเต่าหยังนี่ เต่าหยัง
เต่าเพกนี่แหละ แต่ว่าลูก
เต่าน้ำ
ตัวลูก เต่าเพก
เต่าลูก ลูกมันพี่น้อง มา
จะเอาไปปล่อย
จะเอาไปปล่อยพี่น้อง พอดีเฮาเดินทางมา แล้วก็มาพ้อนำทาง
มันเพก
อัน เอาเฮาไปปล่อยหม่องอันหม่องคลองน้ำบ่ จ้ะ ฮะ เบิ่งใส่กันในทีมงานเพิ่น เอาขอเลขบ่ เอาไหว้ไหมกันน่ะ ลุยน้อม ลุยน้อมไหว้ไหมกันน่ะ ไหว้แบบใด ไหว้ไหม
ไหว้รุ่นเหรอ
อ้าว โชคโชคมันหมานเด้อเต่าเด้อ
จ้ะ
ใส่ได้โชคอยู่หั่นเด้อ
ขอให้ถืก ขอให้โชคหมานเบิดทุกคนเด้อนี่ เอาให้ลุยตุนบ่ายนำแน่
เอาไปปล่อย
ถูกจ้า
โชค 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 ตบก้นเพิ่น
สี่หยังก็สอง
เอาเบิ่ง เบิ่งท้องเบิ่งกันน่ะ เบิ่งท้องกันน่ะ มีเลขบ่
พ่อตัวเดียวมันก็ต้องเป็น 14 ตัวยาย
เลขหยังก่อ
เดี๋ยวก่อนแม่ยายน้อมถืกเลขเพิ่นเห็นสองเต่าสองตัวเพิ่นเลยซื้อ 24
มันเลยถืกบ่
จ้า เต่าเป็นสี่ เพิ่นเห็นสองตัว
บาดนี้เสียไปพ่อ
เดี๋ยวนี้เห็นตัวเดียวแล้วสิซื้อ 14
14 เด้อพี่น้องเด้อ พ้อเต่าตัวเดียว พอดีเฮากำลังสิเดินทางไปมุกดาหารพี่น้อง
มีน้ำทางภูทางผาเด้อ
พอดีระหว่างการเดินทางนี่ก็เลยมาพ้อเต่า นี่พี่น้อง นี่ จักหน่อยก็สิฮอดนิคมคำสร้อย มานำทางเพิ่นมาพ้อเต่า เดี๋ยวสิเอาไปปล่อยเด้อพี่น้อง หาหม่องเหมาะๆ ก่อนเนาะ
เหยียบเต่าตัวบักใหญ่
เวลาเฮาปล่อย เฮาสิปล่อยในพื้นที่แบบใด
กระดอง
มีน้ำ
เขาก็เลย
มีน้ำจักหน่อยเป็นคลองบ่
มีน้ำ มีปลา มีปลา มีน้ำ
มีปลา มีน้ำ คันเฮาไปปล่อยนำทางสิโอกาสตายหลายเนาะ
ตายแล้วเนาะ
รถสิเหยียบ
เพิ่นแฮงย่างซ่า
เห็นบ่รถ
ใส่กันน่ะ ตุนให้ยายหลีบายเบิ่งกันนะ
โชคใหญ่ตัวเฮา
โชคใหญ่พี่น้อง
แล้วคันเห็นลอตเตอรี่ 14 ดึกแล้วเด้อหมู่เฮาเด้อ
มื้อนี้สิเดินทางพอดีพี่น้องมาพ้อเต่า
ซื้อ 14 บ่ตัวเดียว
1404 บ่
จ้า
จ้า
บ่ศูนย์เด้อ
14
มันก็เลขรถนี่แหล้ว รถนี่ เลขรถนี่
เออ เลขรถก็ 04 40 เออ ซื้อ 40 ซะ เพราะว่า 41 มันออกแล้วงวดมันหัน
เออ หนูสิซื้อ 14
จ้า
41
อ่ะ ไปเบิ่งหม่องว่าเฮาสิปล่อยหม่องใดกันพี่น้อง จ้ะ หาหม่องเหมาะๆ ก่อน จ้ะ เดี๋ยวสิเอาเต่าไปปล่อยพี่น้อง เอ้า โยนอยู่บ่
ว้าว สิเป็นหยังเพิ่น
ปล่อยเอาตัว
มันบ่เก็บดอก มันมีกระดอง
ใส่
นี่บ่เก็บดอก โยนลงไป โยนลงไปน้ำโลด
ไปแล้ว
ฮะ
นี่สิไปเอาอันเงิน 12 ล้านเด้อ นี่เด้อ
เลยสิปล่อยซะก่อน
เลยสิปล่อย
ขอโชค
ขอโชคขอลาภเด้อ
จ้ะ นำอันนี้ล่ะ เขาเอิ้น
ขอโชคขอลาภเด้อ
พญาเต่า
พญาเต่า
ไปเอามาตั้งไกลมาอยู่พี้ละเจ้า
อยู่พี้เด้อ ไปเอาตัวมันรอดเด้อ
อันหลบๆ หลีกๆ ดีๆ เด้อ อย่าให้พวกมนุษย์มนาเห็นเจ้าเด้อ
โอ้ย อย่ามันตายโยนโลด
บ่ตาย
ลงไปน้ำโลด มันจังสิอุดมสมบูรณ์
เอามา
เอาขอโทษเด้อ
มา ขอสิโยน ขอสิโยนเจ้าจังสายทาย สิมาขอโทษอีหยัง ให้เจ้าหลบเจ้าหลีกดีๆ เด้อ พญาเต่าเอ้ย เจ้าอย่าให้คนพ้อเจ้า เขาสิไปทำอาหาร ให้เจ้าเติบโตอยู่นี่ล่ะ บัดนี้เจ้าก็ออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่ ให้ค้ำๆ คุ้นๆ หมู่ข่อยเด้อ มานำกันจักคนเฮา หกคน เออ พร้อมกับรถหมู่นั่นล่ะ รถก็อัน
ตลอดปลอดภัย ให้
6340 ก็ตลอดปลอดภัยเด้อ ไปไสมาไสก็ได้ ไปร่ำๆ รวยๆ หมู่ข่อยก็ค้ำๆ คุ้นๆ ฮอดรถฮอดลาฮอดคนเด้อ สาธุ
สาธุ
พญาเต่า เอาเด้อบาดเด้อ
จ้า
ไปเด้อเจ้าเด้อ ปึ๊บ นั่น
ลงไปป่าเขาแล้วพี่น้อง
เจ้าอยู่นี่ล่ะ
พอดีมีน้ำพร้อมเนาะ
แม่น อยู่นี่มันก็เป็นตาอยู่นี่
โอ้ หม่องเหมาะเจาะดีเลย
เพิ่นบ่ได้เป็นหยัง เพิ่นเถียง
ทีมงานเฮา ปล่อยเต่าแล้วก็หาหม่อง ได้เต่ามาแล้วก็หาหม่องมาปล่อยพี่น้อง พอดีได้หม่องเหมาะๆ ก็เลยมาปล่อย หาไปแล้วค่ะ ทำบุญแล้วก็ขึ้นรถต่อพี่น้อง